สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้อยู่กันสองคน เรามีเพื่อนคุยแล้วปกติเราคุยคนเดียว แล้วเราเหงาเราก็เลยเรียกมาว่า มาคุยกับพี่หน่อยอย่างนี้นะตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่มาประมาณหกเจ็ดเดือนกันแล้วเนาะที่นี่เรามาด้วยกันทุกคนจำได้ไหมคะบัตรภาพไปเดี๋ยวจะขึ้นในคลิป <laughs> เราบินมาพร้อมกัน ก็น้องแม็กก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เราชวนแบบจองตั๋วมาพร้อมกันเนาะเพราะว่าเราเรียนที่เดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ต่อคอร์สด้วยกันอยู่ คือจบจบเรียนภาษาแล้วเพราะเราลงเรียนภาษามาด้วยกันก่อนตอนแรกหกเดือนพร้อมๆกัน แล้วก็ ตัดสินใจว่าเออ จะยังไงต่อดีสุดท้ายอยากอีบาเรียนต่อ แล้วก็อันนี้เลยชวนแม็กมาคุยด้วยกันว่าเออสรุปแม็กจะต่อไหมอะไรอย่างงี้ จะอยู่นี่หรือว่าจะไปเมืองอื่นหรือว่ายังไง <laughs> เมาเมา อ่าวันนี้ก็เลยชวนแม็กมาเมานะคะอ่าถามอันนี้ก่อนเลยว่าอยู่มาหกเดือนแล้วสำหรับแม็กแม็กว่าได้อะไรบ้าง
ก็ตั้งแต่มาตอนแรกก็ก็อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้านเออเนาะ
ตอนแรกๆคืออยากอยากกลับบ้านมาก
มันมี มันเป็นทุกคนนี่ว่ามันมีช่วงแบบ homesick อะแบบว่าแอบ เนอะเหงาคิดถึงบ้านคิดถึงหมาคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่พออยู่ๆไปก็ก็เริ่มชินแล้วก็ได้เข้าไปเรียนก็เจอเพื่อน
อืม
ก็มันก็ได้ใช้ภาษามากกว่าอยู่ไทยไทยจริง
ใช่ด้วยด้วยความแบบยังไงสั่งข้งสั่งข้าวรอบตัวเวลาแบบมันก็เป็นต่างชาติเนาะ
แต่ ใช่ใช่
อืม
แต่พอ ประเทศมันเปิดเนี่ยคนไทยก็มาเยอะ คนไทยก็เลยเพียบเลยตอนนี้ที่โรงเรียน
เออต้องบอกว่าห้องห้องเรียนหนึ่งบางทีไม่ใช่แค่ half half ที่เป็นไทยนะ แทบจะเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไทยละแล้วก็เหมือนแบบที่โรงเรียนเขาก็จะพยายามให้เราแบบใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าแบบภาษาบ้านเราแต่สุดท้ายอ่ะเราก็แอบคุยไทยกันอยู่ดีอ่ะเออมันก็บางครั้งรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างกับเรียนที่ไทยเท่าไหร่เพราะคนไทยเยอะอืม
ใช่ แต่ก็มาก็ดีกว่า
แบบบางคนถามชอบถามว่ามาเรียนต่างประเทศอ่ะมันดีกว่าเรียนที่ไทยไหม นี่ก็อย่างมุมมองพี่นะพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีกว่าตรงนี้แหละหนึ่งได้เหมือนเราได้เจอเพื่อนใหม่ได้ใช้ประได้มีประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆมันแบบไม่น่าเบื่อกับการที่อยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยเพราะเรียนที่ไทยบางทีมันเรียนแล้วจบอ่ะ เออ
มันเรียนนะแค่ในห้องเรียนอะออกไปก็ไม่ได้ใช้ แต่พอมาอยู่นี่มันได้ใช้ ข้างนอกด้วย
พี่ว่าอยู่นี่มันเรียนเยอะด้วยเว้ยมันเรียนวัน week หนึ่งเราเรียนห้าวันเลยนะทุกวันอะแล้วก็ มันได้ใช้ข้างนอกด้วยเหมือนแม็กว่าแบบสั่งคงสั่งข้าวหรือใดๆยิ่งถ้าใครทำงานร้านอาหารนะมันก็มีสิทธิ์ได้พูดกับลูกค้าที่เป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ใช้กว่า แต่ว่าก็ต้องขวนขวายเองด้วยนี่ว่าแต่ละคนก็ไม่เท่ากันไง อย่างเหมือนอันเนี้ยอย่างบางคนที่แบบมาเรียนแล้วก็อยู่ห้องเดิมมาสี่ห้าเดือนก็มีไงเออเพราะว่าเอาเอานี้จริงๆเพราะว่า
มีเลย
เพราะว่าเหมือน feel แบบว่าไม่ได้อยากจะเรียนขนาดนั้นอะเน้นแบบมาทำงานหรืออะไรเงี้ยก็เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะดังนั้นก็เลยเหมือนเหมือนที่เคยบอกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่แล้วแต่คนด้วยว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความพยายามแต่ละคนเนาะเพราะอันเนี้ยว่าแบบพอเรียนไปเรื่อยเรียนแรกๆอะ English General อะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เหมือนเรียนพื้นฐานง่ายๆ
อืม
แล้วก็เรียนเรื่องไม่ยากแต่พอเหมือน เหมือนเราเรียนไอคอร์สที่มันยากขึ้นอย่างตอนนี้ก็เรียนเป็นแบบ pathway program ที่มันจะต้องเป็น academic purpose ที่จะเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยอันเนี้ยยากยากเลยอ่ะเหมือน feel แบบเขาไม่มาสอน grammar อะไรแล้วแต่เป็นแบบวิเคราะห์บทความเขียนเยอะๆอ่านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเลยก็คนละแบบกันและอย่างแม็กอยู่ต่อไหมคะหลังจากหกเดือน
ก็คิดว่าจะอยู่ต่อตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งต่อวีซ่าไปกำลังจะยื่น
อ่าเรียนอะไรต่อ
เรียน business ต่อเรียนอีกใบ cert สี่แล้วก็เรียน diploma ต่ออีกประมาณสองปี
อย่างนี้อย่างนี้ได้กี่ปีสองปีเหรอ
สองปีครึ่ง
ปีครึ่งอ่าอยู่ด้วยกันยาวๆค่ะ <laughs> ของพี่ก็ประมาณสามปีก็เรียน Bachelor Degree ต่อเป็นปอตรีอีกใบหนึ่งครับ
อืม
เออยาวไป
สู้ๆพี่อยู่ด้วยกัน
<laughs> อยู่ด้วยกัน จนไปด้วยกัน <laughs> เอออาถามเรื่องพูดพูดถึงจนก็ถามเรื่องแบบการมาใช้ชีวิตมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงเนาะเราว่าหลักๆค่าบ้านอะแพง
อืม ใช่ใช่
เราเหมือนเราทำงานเพื่อจ่ายค่าบ้านอะทุกคนแล้วก็ไอะอย่างแม็กทำงานอะไรคะ
ผมปั่น Uber
เบอร์อ่า
ก็ไม่ได้ทำงานอื่นเลยมาถึงก็ปั่น Uber อย่างเดียว
หกเดือนอะนะ
หกเดือน
เออเห็นไหมอ่ะจริงๆงั้นแสดงว่ามันก็อยู่ได้จริงๆอะเนาะ
มันมันอยู่ได้
เออ
ก็มีเก็บบ้าง
โหอืมเห็นไหมจริงๆมันนี่ว่าแบบว่าถ้าขยันทำอ่ะเนาะงานที่นี่มันสามารถหาได้แล้วมันก็มันก็เขาเรียกอะไร
แต่ก็ไม่เยอะ
balance กับค่าใช้จ่ายได้อืมถ้าเราขยันหางานอ่ะเพราะอย่างนี้ก็ร้องเพลงอย่างเดียว
อืม อืมร้องเพลง
<laughs> สองวัน
สองวันก็ยังรอดยังก็รวย
ยังรอดยังมีชีวิตอยู่ได้ <laughs> ก็คืออย่างแม็กก็คือขับ Uber
ใช่ใช่
แล้ว Uber นี่คือมันยังไงบ้างวิธีการสมัครหรือว่าอะไรยังไง
อ๋อก็มาถึงมันมันมันต้องรอ ที เอฟ เอ็น ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันต้องรอที
ใช่
เอฟ เอ็น แล้วก็เหมือนกับว่าต้องสมัคร เอ บี เอ็น ด้วย
เอ บี เอ็น คืออะไรพี่สมัครปะตอนนั้นพี่ทำปะ
อ่าไม่ไม่อ่าใช่มีสมัครด้วย
ใช่ไหมที่แม็กให้ทำอ่ะ
ก็คือสมัครไม่ยากหรอก
สมัครเหมือนกัน
มาถึงสมัครไม่ยากแล้วก็
อ่าฮะ
พอสมัครเสร็จปุ๊บมันก็จะแอปมันก็จะใช้ได้ก็เริ่มขับได้เลยแค่นั้นง่ายๆก็ต้องหาเช่าจักรยาน
อ๋อแต่ว่าเหมือนเราต้องหาเช่าจักรยานแล้วก็เหมือนมันจะมีแบบ quest ให้เราทำถ้ามันแบบสำเร็จเราก็จะได้เงินอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ป่ะเห็นทุกคนแบบ
อ๋อใช่ใช่ ใช่ที่แรกถ้าเกิดใครจะมาก็แนะนำว่าปั่น Uber ก่อนก็ได้ถ้าเกิดยังหางานแบบพวกร้านอาหารไม่ได้เพราะคนมาสมัครเยอะมาก
ใช่
ถ้าปั่น Uber ก็
ก็เหมือนเป็น
อยู่ได้ช่วงแรกเพราะมันมีโบนัส
อ๋อแล้วมันเหมือนเป็นงานแบบว่าเขาเรียกอะไรเราว่างตอนไหนเราก็ทำอ่ะเราไม่อยากทำเราก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ย
มีอะไรให้ช่วงแรกด้วย ก็ไม่ยาก ใช่ใช่ เหมือนเป็นเจ้านายตัวเองแต่ก็คือมันต้อง
เออก็ ต้องขยัน
คือยังไงมันต้องผลักดันตัวเองให้ไปทำงานอะไม่มีใครมาบังคับอะไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์
ก็คือขี้เกียจก็ไม่ได้ตังค์
ใช่ใช่
แต่เราก็ต้องไปทำเพราะว่าเราไม่มีตังค์
ใช่อย่างวันนี้ก็ต้องไป
<laughs> นี่ลากแม็กมาบอกอย่าเพิ่งไปให้มาคุยก่อนนะอ่ะหรือว่าถ้าใครแบบว่าไม่เป็นอะไรก็ลองทักมาได้นะคะเผื่อเดี๋ยวให้แม็ก <laughs> ไปสมัครเดี๋ยวให้แม็กพาไปสมัครอะไรเงี้ยพอแรกๆตอนที่มาก็เป็นแม็กเป็นคนช่วย
<laughs> ได้ได้ ได้ได้มี อืม
เออสมัครนู่นนี่นั่นเพราะว่างงมากบางทีก็แบบมันต้องกรอกนู่นกรอกนี่แล้วเราไม่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อืม ไม่ยาก ลองได้ครับ
อ่ะแล้วพูดถึงหลาย ๆ คนชอบถามว่า ILSC โรงเรียนที่พวกเราเรียนกันอะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เมาส์โรงเรียนเลยโดยตรง เพราะ <laughs> ว่าคนอะจริงคนถามเยอะมากนะ แบบทำคลิปไปครั้งที่แล้วเคยพูดเรื่องโรงเรียนนี้แล้วไงว่าแบบเป็นยังไงเคยพาไปดูโรงเรียน แต่ครั้งนี้เราเรียนกันมาหกเดือนแล้วอะได้เห็นเต็ม ๆ เลยว่ามันเป็นยังไงสำหรับอ่ะสำหรับพี่ก่อนละกัน นี่เจอทั้งแบบพูดตรงๆเลยว่าน่าเบื่อก็มีอ่ะ
อืม
มันขึ้นอยู่ที่ครูด้วย เออเจอเจอครูแบบน่าเบื่อเลยก็คือน่าเบื่อจริงๆแบบว่า สอนแบบเหมือนเขาอาจจะเป็นครูใหม่ด้วยมั้งแล้วเขาก็แบบยังไม่รู้วิธีการสอนที่แบบ ว่าจะสอนให้เด็ก แบบสนุกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าเบื่อจังอะไรบางครั้งก็เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพิ่ง complain เรื่องหนังสือช้าเมื่อเดือนที่แล้ว
อ่าช้าหมดเลย
โดนกันหมดช้าหมด
ทั้งโรงเรียน
เราว่าเหมือนเขารับนักเรียนมากขึ้น แล้วแล้วก็แอบแบบดูแลไม่ไม่ทั่วถึงแล้วอะเออมันไม่เหมือนสมัยก่อนแรกๆแบบนักเรียนน้อย
ไม่ทัน
คนไทยน้อยหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้ก็คนไทยเยอะก็กลายเป็นหนึ่งพอคนไทยเยอะก็แอบแบบเรียนแล้วก็พูดไทยกันน่ะเออกลุ่มยาก
เหมือนเขาบอกว่ามีเป็นพันคนเลยตอนเช้าตอนนี้เป็นพัน
ก็เมื่อก่อนชั้นเจ็ดเราอะยังยังได้ไปชั้นเจ็ดบ้างปะที่เขาบอกไอ้ตรงนั้นข้างหน้าตรง center อะกั้นห้องแล้วอะ
อ่ากลายเป็นอีกห้องหนึ่ง
ทำห้องเพิ่มอะเออไปดูแล้วก็ขยายชั้น อืมนั่นแหละ แล้วมุมแม็กว่าไง เรียนที่นี่
แม็กก็เหมือนกันก็คือบางครูบางคนสอนมันก็ดี
อืม
บางคนสอนมันก็เหมือนกับว่าเขามีอายุหน่อยเขาก็สอนแบบว่าเก่าๆแบบเนี้ยไม่ทันไม่ทันสมัยไม่ทันไม่ทันพวกเรา
เนอะ ไม่ทันสมัยใหม่ ถ้าเจอครูใหม่ๆแบบยุค gen gen เราอ่ะเขาก็จะแบบวัยรุ่นวัยรุ่น
อืม
cool ๆหน่อยก็จะเอ้ยชิวๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าเกิดเจออย่างนั้นอะมันสามารถย้ายห้องได้
เพราะว่าเราไปตีเนียนเราไปตีเนียนกับเขา
ทำเรื่องย้ายห้อง ไม่ไม่ทำเรื่องย้าย
<laughs> อ๋อ
ย้ายห้องไปเลย
อ๋อแบบว่าสมมติว่าถ้าเราไม่ชอบแบบที่บอกว่าเออครูคนนี้เรารู้สึกเราไม่
แล้วไปเปลี่ยนครูไปเลยเปลี่ยนวิชา
get เวลาเขาสอนเงี้ยเราก็ขอไปเปลี่ยนได้เนาะ
อืมเปลี่ยนได้
ว่าแบบขอย้ายห้องได้ไหมว่าฉันไม่ get กับครูคนนี้หรืออะไรเงี้ยเออก็ได้แบบนั้นก็ได้
เขาก็ให้เปลี่ยน
อืม
แต่บางครั้งก็ไม่ให้
แต่ที่พี่ชอบที่เนี่ยคือต้องบอกว่า General English อะเราสามารถเลือก elective class เนาะ
อืม
คือสมมติเราเรียนห้าวันพฤหัสศุกร์อะเราเลือกคลาสที่แบบเหมือนเป็นคลาสวิชาเลือกเป็นวิชาแบบเหมือน relax หน่อยอะชิลๆหน่อยไม่ได้เรียนแบบวิชาหลักอะเอออย่างอย่างที่นี่มันจะมีแบบ
ใช่ใช่
photograph ใช่ไหมออกไปถ่ายรูปแล้วก็มีไปเที่ยวใช่ไหมอย่างที่แม็กเลือก
อย่างนี้ทูเมลเบิร์น
เออ
เพิ่งมาเที่ยวที่เมล
แล้วก็มีแบบฟิล์มดูหนังฟังเพลง
music
มี music มีโยคะ
อืมเล่นโยคะ
มีละครมีอะไรอย่างเงี้ยเรา
มี acting
เออมี acting อ่ะรู้สึก
แต่ตอนนี้ไม่เรียนคาเฟ่คาเฟ่อยู่
คาเฟ่เยอะมาก
คาเฟ่ก็มี
ตอนนี้คาเฟ่เรียนห้าวันแล้วหรือยัง
นะฮะเห็น
พี่งงมากเลยว่าอืมทำกาแฟกันห้าวันเลยเหรอ <laughs> เออเมื่อเมื่อก่อนคือเราจะเรียนพวกสองวันนี่ก็ลงคาเฟ่ไปแล้วก็แบบเออสนุกดีได้แบบเหมือนฝึกบาริสต้าได้ฝึกแบบไปรับออเดอร์ลูกค้าจริงๆแล้วก็แบบฝึกแบบว่าเออถ้าลูกค้า
เรียนเพื่อเป็นบาริสต้า
complain ต้องยังไงอะไรเงี้ยก็คิด situation บทสนทนาในห้องแล้วก็สอบอะไรเงี้ยก็สนุกแล้วก็แต่ตอนเนี้ยพอของพี่เขาเปลี่ยนหลักสูตรใหม่เนาะ อี เอ พี English Academic Purpose แล้วก็ ไอ เอล แล้วก็อะไรนะ Cambridge เรียนห้าวัน
อืมใช่
ไม่สามารถเลือกอะไรแบบนี้ได้แล้ว ไม่สามารถเลือกแบบชิลๆวันพฤหัสศุกร์กลายว่าเรียนเครียดห้าวันเลย
เน้นๆเลย
<laughs> ไม่หนุกเลยอ่ะ เออ นี่ไงแบบไปถามว่าขอแบบเลือกเป็นแบบฉันย้ายไปไปไปอันนี้ได้ไหมเพราะว่ายังเหลือตั้งห้าเดือนแบบย้ายไปเรียนอันนี้ก่อนสักสองแล้วก็
อ่า
ขอไม่ได้อยู่ต้องเรียนอันนี้ต่อเออขาดตอนไม่ได้
ขาดตอน
ก็ต้องจำใจเรียนไป อันเนี้ยเลยคือสิ่งที่เขาทุกคนรู้สึกว่าอ่ะถ้ามาเรียนอ่ะแล้วเราควรจะทำไงให้เราแบบได้ภาษามากขึ้น อันนี้ดูแบบ feel วิชาการหน่อย
อืม
อ่ะสำหรับแม็กแม็กว่าต้องทำยังไงในในตัวส่วนตัวแม็กอะแม็กรู้สึกว่าต้องทำยังไงให้เราแบบพัฒนาภาษาเราได้มากขึ้นทั้งที่เรามาเรียนภาษาที่ต่างประเทศแล้วอย่างเงี้ยเออ
ก็ พูดไปเลยพูดบ่อยๆ ใช่
ต้องอย่าไปกลัวเออ
ก็ไม่ต้องอายอะก็ก็พูดพูดไปเลยเจอฝรั่งก็กล้าพูดกล้าพูดขึ้นเยอะเมื่อก่อนคือไม่กล้าพูดเลย
อืม จริง
แต่พอมาที่นี่ก็คือ พูดพูดได้มากขึ้น
เราเหมือนแล้วเรารู้สึกว่าเราพูดได้มากขึ้นตรงที่เราไม่ต้องมานึกคำศัพท์หรือนึกนึกประโยคอะไรให้มันแบบเนาะเพราะเหมือนเราใช้บ่อยๆอ่ะ
อืม ใช่
เออมันแบบพูดเป็นธรรมชาติมากขึ้นเป็นอัตโนมัติแบบรู้ว่าจะต้องตอบอะไรเราก็ตอบไปเลยเมื่อก่อนเราจะยังต้องคิดว่าเอ๊ะอะไรวะแบบ grammar หรืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอะพอมาอยู่จริงเราก็รู้สึกว่าถึงเราไม่พูด grammar ถูกอะเขาก็ฟังรู้เรื่องเออแต่ถ้าเรา
อืม ฟังก็พอได้
ใช่แล้วก็ถ้าแบบพูดกับ teacher จริงๆอะผิดเขาก็ช่วยแก้เนาะก็ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วยิ่งพูดกับครูเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าที่เนี่ยมันหลากหลายอะสำเนียงมัน เขาเรียกไงมันไม่ใช่ Aussie แท้ๆแต่ว่ามันมีทั้งแบบยิ่งในห้องอะเราเรียนทั้งกับเกาหลีญี่ปุ่น
อ่า
สเปนยุโรปอะไรเงี้ยที่ว่า
โคลัมเบีย
เดี๋ยวฟังยากนะ นี่เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ฝึกฟังอะ <laughs> ยาก ฟังเพื่อนในคลาสก็ยากแล้วเออ เจอ Aussie พูดแสลงไปก็คือยากแบบฮะอะไรวะคือเดคือเดไหม
เคยเจอออสซี่พูด แบบว่าไม่รู้เรื่องเลยต้องแบบต้องแบบคิดแป๊บหนึ่งว่าวิสองวิอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
แล้วก็อ๋อเขาพูดอย่างนี้เหรอโอเคก็ตอบ
แบบอยู่อยู่ที่ต้องเดาบริบท
ใช่
<laughs> แค่เรารู้สึกว่าเราอ่อน grammar
อืม
แล้วเราก็เหมือนพยายามแบบแบบ จริงๆคนไทยเราเรียน grammar มาเยอะมากเลยนะเว้ยแล้วก็เหมือนแบบพอเหมือนมันมากระตุ้นหน่อยอะมันพอจะจำได้อะเออเลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ อ่า
grammar ไม่ยากแล้วแบบมันไม่ใช่ไม่ยากแต่มันรู้สึกว่าเราพอมีพื้นฐานแล้วเราก็เลยจำได้เวลาสอบอะกลายเป็นว่าเออ grammar ก็ทำได้นะแต่ตอนนี้แบบรู้สึกว่า
อืม
ฟังเมื่อก่อนแทบจะคิดว่าฟังรู้เรื่องอะแต่พอมาอยู่เนี่ย
ของจริงเจอของจริง
<laughs> ของจริงแต่ของจริงว่าไม่รู้เรื่องเลยเธอแล้วก็
เจอของจริง
ตอนนี้เหมือนของพี่หลักๆที่รู้สึกว่ายากคือ เนี่ยแหละพวก writing กับ
อ่า
อ่านอะอ่านเออที่ว่าต้องฝึกอะเมื่อก่อนอย่างอย่าง
ต้องฝึก
English Com อันเก่าๆอะบทเดียวกับมันยังเป็นเขียนอะไรที่มันเป็นเรื่องประวัติเรื่องส่วนตัวเนาะแบบว่า my opinion หรืออะไรเป็นแบบง่ายๆอยู่
อืม favorite food favorite
เออ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
pet
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วพอเรียนอันเนี้ยมันยากอะ
อืมเป็นเรื่องแบบ นอกตัว ที่เราต้องหาต้องรู้
มันคือก็ไกลตัวศัพท์เราไม่รู้ก็ไม่รู้เลยอะไรเงี้ยถ้าคำศัพท์ไม่รู้อะไรเงี้ยเออแต่รู้สึกว่าถ้าอยากเก่งอ่ะอย่างสำหรับของพี่มัน academic purpose อยากเก่งต้องท่องศัพท์เยอะๆเพราะว่าเนี่ยที่ที่ผ่านๆมาสอบตกศัพท์ทั้งนั้นเลยอะเพราะว่าเราคิดว่าเรารู้ศัพท์แล้วในแบบ English General ทั่วไปแต่พอมาเรียนของศัพท์
อืม
academic มัน มันลึกไปในแบบ ศัพท์เฉพาะทางอ่ะ
มันต้องเข้า ใช่มันต้อง ลึกกว่าเดิมเพื่อเพื่อไปต่อมหาลัย
เอองงเลยอ่ะ ใช่อันอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเจอของจริงแล้วตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้กำลังเครียดเอออยากย้ายกลับไปอังกฤษ บอกย้ายไม่ได้แล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว เออ ตอนเราอยู่ไทยเราก็ถ้าเราพยายามที่จะเรียนภาษาตั้งแต่เราอยู่ไทยแล้วเนาะเพื่อเราจะได้มานี่แล้วแบบว่า
ได้ไม่ต้อง
แบบไม่ต้องเหมือนเขาเรียกไงเออไม่ต้องใช่
เริ่มช้ามาก
แต่ก็ก็ต้องเริ่มอยู่ดีอะตอนนี้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากมานี่หรือว่าแบบว่าสนใจในภาษาอยู่แล้วก็ ว่าภาษามันต้องฝึกเรื่อยๆเนาะเป็นอะไรที่แบบ
อืม ต้องกล้า
ต้องกล้าพูดด้วย แล้วก็อย่าแบบอย่าทิ้งอ่ะพอสมมติที่เราอยู่ไทยอ่ะเราทิ้งเราไม่มีเพื่อนไทยหรือไม่มีไม่เขาเรียกอะไรไม่มีเพื่อนต่างชาติให้พูดอยู่แล้วอะนี่ว่ามันก็คืนครูหมดอะที่เรียนมา เออ แต่อยู่นี่มันยังได้ใช้อยู่บ่อยๆ มันก็เลยอาจจะกระตุ้นให้เราแบบ ยังยังพัฒนาต่อไปได้ง่าย อืม
มันมีโอกาสใช้มากกว่าที่ไทย
ค่ะอืม ก็เลยอยากให้แบบว่าถ้ายังอยู่ไทยแล้วแบบ ก็ต้องต้องลองหาเพื่อนหรือหาแอปพลิเคชันที่มันช่วยให้เราได้ฝึกพูดอยู่บ่อยๆนะไม่งั้นมันจะแบบว่าไม่ได้ใช้นะคะ เออ ส่วนเรามานี่ก็ต้องหาเพื่อน เช่นโหลด Tinder ตึงไม่ใช่
<chuckles>
เอาแก
หาเพื่อนนะพี่
หาเพื่อน
หาเพื่อน
เออ ประมาณนั้น อ่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงใครมีคำถามอะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเนาะนี่ก็เหมือนเป็นคลิปที่ไม่ได้ทำอัปเดตเกี่ยวกับมาเมลเบิร์นคือทำแต่ไปเที่ยวไง แต่ไม่ค่อยได้มาทำพูดแบบ
อ่า
talk แบบนี้นี่ก็เป็นเออนานแล้วที่ไม่ได้ทำครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากพาแม็กมาคุยด้วยเพราะว่าเรามาพร้อมกันเนาะยังไงเผื่อจะได้เป็นข้อมูลและความรู้ให้ทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย